สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของ BABYMONSTER กันนะครับ หลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้ปรากฏตัวที่สนามบินวันนี้ลุคเดินทางจากเกาหลีไปที่ฮ่องกง สวยฉ่ำกันมากเลยแต่ละคน ต่อให้จะเป็นกางเกงยีนเหมือนกัน แต่สำหรับ BABYMONSTER แล้วนั้น ความสไตล์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี จะยีนยังไงก็ช่าง แต่ว่าเบมอนเขา create ลุคออกมาได้ต่างกัน ก็เป็น หก คน หก สไตล์เหมือนเดิมเลยนะครับ และในการเดินทางวันนี้สองคนที่ได้รับความสนใจมากๆเลยหนึ่งในนั้นคือ PHARITA ต่อให้ผมเนี่ยจะเป็นสีเดิม แต่ว่าความผมทรงใหม่ในวันนี้นะครับ ตัดสั้น ดัดลอน และการแต่งตัวก็คือสาว แอล เอ ท่านหนึ่งมาก แฟนๆเขาบอกว่า PHARITA เนี่ยเหมือนเด็กนอกเลย เหมือนกับเป็นฝรั่งน้อยนะครับที่น่ารักแล้วก็แต่งตัวแสนเก๋ คนเนี่ยตะโกนชื่อ PHARITA เยอะมาก แฟนคลับตะโกนชื่อ PHARITA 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 กันดังสุดๆไปเลย นักข่าวเองเนี่ยก็ตะโกนชื่อน้องแพรออกมาด้วย คนมุงกันสุดนะครับ สนามบินแตกด้วยความสวยออร่าแรงของสาวผมบลอนด์ PHARITA BABYMONSTER ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยที่ถูกพูดถึงหนักมากเหมือนกันนั่นก็คือ AHYEON นะครับ AHYEON เนี่ยจะถูกพูดถึงในเรื่องของหุ่นความเอวสับ ความเอวคอด ความเอวเล็กเอวบาง ในวันนี้เนี่ยแซ่บมาก กางเกงยีน เสื้อขาวชิลๆเลย แต่ว่าความเอวของน้อง AHYEON ทำให้ทุกคนต้องหยุดมองและก็ต่างพูดถึงกันนะครับ แฟนเกาหลีเนี่ยเขาพูดถึงในเว็บบอร์ดเยอะมากเลย เกี่ยวกับหน้าท้องที่แบนราบและเอวคอดเล็กๆ เอวมดของ AHYEON ทุกคนอึ้งทุกคนทึ่งว่าโอ้โห ต้องออกกำลังกายเบอร์ไหน ต้องดูแลรักษาหุ่นแล้วก็ควบคุมเรื่องของการกินยังไง ถึงได้หุ่นแบบนี้ถึงได้เอวบางเอวคอดแบบนี้ น้องเนี่ยเป็นคนกินเก่งมากอย่างที่ทุกคนรู้กันเลย แต่ว่าการออกกำลังกายการซ้อมต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะการออกกำลังกายนี่แหละถือได้ว่ากินเก่งออกกำลังกายเก่งดูแลตัวเองเก่งมากๆ ก็เลยมีคนพูดถึงเรื่องหน้าท้องแบนราบและเอวเล็กของ AHYEON เยอะสุดๆไปเลยนะครับ ในวันนี้โมเมนต์ที่สนามบินเรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกัน กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ